กินเบิ่งดู ข้อยยายละข้าวสากอะ
อันนี้ใส่หวานนี่
ใส่เค็ม ใส่เค็ม เค็มหรือหวานบุนี่ เออ คันหวานนั่นสิเป็นบักพร้าว คันเค็มสิเป็น นั่นเห็นบ่ ข้อยได้ ข้อยยายข้าวสากแล้ว เจ้ากินแล้ว โอเคหวานเด้
หวาน หวาน
นั่นล่ะ นี่ล่ะข้าวสากข้อยยายแล้วเด้อ
หิวขนาดเลย
พี่น้อง ฝนก็ตกคักแท้ครับ ว่าสิมารอเบิ่งตลาด ตลาดเทศบาลบ้านโต้น วันนี้จะเป็นบุญ พรุ่งนี้จะเป็นบุญข้าวสาก ก็เลยว่าสิมารอเบิ่งเขาเจ้ากางเต็นท์บักใหญ่เลยพี่น้องพุ้นนะ กันฟ้ากันฝน ไป เดี๋ยวลงไปเบิ่งก่อนพี่น้อง ฝนก็ตกเพราะฝนบาดนี่ ท่านสบายใจก็แล่นก่อนข่อยแล้ว ฝนตกแฮงพี่น้องครับ ตลาดเทศบาลบ้านโต้นพี่น้อง ใช่ล่ะ ไป เอาหยังเข้าไปรอซื้อหยัง แข่งมื้อแลง แข่งเลย แข่งนะมื้อแลงอ่ะ ต้องไปแข่งเลยนะ สองแม่ลูกว่าเป็นสองเอื้อยน้อง คู่แฝด แข่ง ขายปลาทูตัวเนี่ย ไปรอเบิ่งดู พรุ่งนี้จะเป็นบุญข้าวสากนะครับ บุญข้าวสากพี่น้อง ก็เลยสิมาเลาะเบิ่งของกับท่านสบายใจ แต่ว่าฝนตกบัดเนี่ย จักสิซื้อหยังแน่ ฮะ นี่เด้ไข่ไหม เอาไข่จัก 10 หน่วยนั่นเนี่ย ซื้อไข่ไปไว้ถ้าทอดกันนะ ไข่เป็ดไข่ไก่ นี่หน่วยซ้ำนี่พอดี เอาจัก 10 หน่วยนะครับนี่
เอาเบอร์ใดจ้ะ
เบอร์ใดเนี่ย เบอร์ 2 บ่นี่
เบอร์ 2 10 หน่วย 45
นี่บ่ โอ้ ครับ โอเคครับ ได้แล้ว โอ้ย ฝนจะไหนมาตกคักตกแน่แท้แม่ ตายแล้ว ผู้เพิ่นขายของอันเฮ็ดบุญข้าวสากพี่น้อง ฝนตกห่ำ เปียกเบิดเลย ปิ้งปลา พุ้นน่ะ ปิ้งปลาดุก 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 <laughs> ซื้อดักแด้เลยว่ะ สบายใจ ฝนน้ำหัวแล้วเนี่ย ปึ๊บ อุ้ย ยกอีหยังมาให้อ่ะ โอ้ ดักแด้ ดักแด้ ดักแด้
มาซื้อดักแด้หน่อยค่ะ 20 บาท
โอ้ เอาไปใส่อันห่อข้าวนี่บ่แม่
แม่น
โอ้ย ปิ้งไก่ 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 ปิ้งปลาดุก นี่แนวใส่ข้าวสาก ว่าหันข้าวประดับดินเนาะ ว่าหันเนาะแม่เนาะ บาดนี้ข้าวสาก อ๋อ คนละอัน ปิ้งปลาขาว โอ้ นี่เด้ข้าวต้มขนมหยังนี่ บักอื้อข้าวโพด เอาไปใส่ห่อข้าว บักสีดาก็มี โอ้ย บักสีดาก็มี ข้าวต้มขนม นี่ ฝนตกเนาะแม่เนาะโอ้ยจังว่าจังไหนฝนก็ตกแห้ง ฝนก็ตกฝนก็ตก โอ้น่ะไม่แต่ปิ้งปลาทั้งในก็ได้ปิ้งปลาเข็ง ปลา สวยงามมากเลย ปลาเข็งใหญ่ ปลาเข็งปลาดุก ยังไงเนาะ ข้าวเหนียวยังเนี่ย โอ้ข้าวเหนียวทุเรียน ข้าวเหนียวทุเรียนชุดเท่าไหร่ครับเนี่ย ชุดนึงเอา30 บาท บักกล้วยบักกล้วย คนอ่ะผลหมากรากไม้หลายขนาดเลย โอ้ย ฝนตกจังสี่แต่จังไหนละแม่บักเขียบเฮา
ของละ20 บาท
ปานบักเขียบบักเขียบ เอาไปใส่ห่อเขาเนาะแม่เนาะ
จ้า
ฝนก็ตกขนาดบางทีละอีแม่ก็มาอยู่นี่ฝนตกฝนตก <laughs> ใส่ห่อเขาบุญข้าวสากมื้ออื่นเนาะแม่เนาะ ครับผม บักเขียบสุก คน ผลหมากรากไม้ ตากฝนมาเบิ่งตลาด ใครแน่แต่เพิ่นมีเต็นท์ให้ เพราะเพิ่นกางเต็นท์ให้ คน อันนี้ขนมหมก ปาดขนมหมก โอ้ย ฝนยังไงมาตกดีแท้พุ่นน่ะน้ำจะท่วมขาแล้วพี่น้อง <laughs> ขนมมีหยังแม่ใส่หยังนี่
อันนั้นใส่เข้มอันนี้ใส่หวาน
โอ้มีใส่เข้มใส่หวาน
ใส่เข้มใส่หวาน
อันนี้เปียกปูนเปียกปูนหรือว่าข้าวปาด
ข้าวปาดข้าวปาด
อันนี้ขนมโก
ขนมกล้วย
โอ้ขนมกล้วย
ขนมถ้วยขนมถ้วย
ขนมถ้วย <laughs> เอาใส่เข้ม
ซื้อได้เด้อ
ใส่เข้มใส่หวาน เอาใส่เข้มกับใส่หวานเนี่ยผสมกันได้ป่ะเนี่ย
ได้ครับ
จัก20 บาทได้เนี่ยเอาไปซิมมันกันดู
เตรียมตัว
เอา20 บาท ใส่เข้มกับใส่หวาน ขนม
ค้าหน่อยไม่ไหวแล้ว
จ้าช่วยแม่ค้าหน่อยไม่ไหวแล้วฝนตกหำ
ไม่ไหวแล้วฝนตกหำนะคะ
<laughs> ขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณ
ขนม อันนี้บ่ได้ใส่ข้าวสากหรอกซื้อไปกิน คิดอยากกิน <laughs> ผลไม้ผลไม้ นี่ข้าวสากต้องเอาแบบนี้พี่น้อง ขนมหยังก็จะเอิ้นขนมกายศาสตร์นี่แหละแนวใส่ข้าวสากแนวนี่แหละพี่น้อง อันนี้ขนม ขนมอะไรนะอันนี้ขนมไอ้ ขนมตาล ใช่ล่ะ โอ้อยู่ฝนอยู่เทิงฝนคนแห้งหลายเปียกออดยอดเลยคอยบัดนี่ แม่นหยังล่ะเนาะ ทางหัวเนาะ มาเลยเคียงข้างล่ะพุ่น ใส่ละข้าวเหนียวทุเรียนข่อย ครับผม ขอบคุณครับ
จังได๋จะบ่มีของป่ามาขายอยู่
บ่ได้เมือบ้านครับ ช่วงนี้อยู่สำนักงานครับผม อยู่สำนักงานอย่างเดียวช่วงนี้ครับ บ่ได้เมือบ้านเลย
หนูพานเนาะ
จ้า อยู่หนูพานครับ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอฟซีหนูพานว่าซั่นได้แล้วว่ะ เอ้ย ไป
เดี๋ยวไปใครอะ
นั่นได้แล้ว บ่ทันได้จ่ายเงิน บ่จะเอา ใช่ล่ะ จ่ายเงินเราเนี่ย โอ้ย ไปไหนยังเนี่ย เปียกหมดแล้ว เออ เปียกหมดแล้ว เงินก็ดี ใครครับ ขอบคุณครับ โอเคพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็สิขออนุญาตบาดคำ เอาส่ำนี้ก่อนเด้อ บาดนี้เด้อ อนุญาตบาดคำครับ ได้แล้ว จักแม่นหยังแน่บุนี่ ฝนก็ตก เปียกเบิดแล้ว
เคยเห็นแบบบกบ่ล่ะ ไม่เอาแบบบกใส่
ไป เมือเฮาบาดนี้ มาแลงเด้อ แข่ง
ขอขึ้นไปหลาย
ๆ แข่ง มาแลงแข่ง ฝนตกแล้วพี่น้อง ไปก่อนครับ ตลาดเทศบาลบ้านโต้น พรุ่งนี้จะเป็นงานบุญข้าวสาก แล้วก็เลยมาหาซื้อของ แต่ว่าไม่มีอะไร ไปไหนหมอลำ ไป เมือ ฝนตกห้ามหมอลำแล้ว <laughs> ขึ้นรถก่อนพี่น้องครับ ขอบคุณครับ ไปแล้ว ฝนตกดีครับ เพราะว่ามื้ออื่นมันจะเป็นบุญข้าวสากพี่น้อง ฝนเลยตกดีขนาดเลย พุ้นน่ะ เสียงฟ้าฮ้องก็เพิ่มอยู่พุ้นน่ะ ตกดีคัก ตกดีคัก ตกเบิดมื้อเบิดค่ำบ่ มื้อนี้ฝนนี่เนาะ พุ้น เสียงฟ้าฮ้อง พุ้นน่ะ ว้าโต ใช่ล่ะ ยายข้าวสากบ่มื้ออื่นน่ะ
ยายตัว
ไปยายนำเพิ่นบ่นี่
ยาย
ได้หยังล่ะใส่ข้าวสาก
<coughs> พูดแล้ว
โอ้ สิไปเก็บกินของเขา เว้ย จังได๋จังว่าสิไปเก็บกินของเขาเจ้า นี่เด้ ซื้อขนมหมกมาให้แล้วนี่ เอา เก็บกินมึงดูนี่ ข้าวสาก ยายไปเถอะนี่ ข้อยยายแล้วกินเจ้า